ป๊าดพี่น้องเอ้ย เซ็นนำกับบ่ทันแล้วพี่น้องเอ้ยเบิ่งพุ่นน่ะ
แน่
ครับบึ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 บ
หาเรื่องกันเอง
มาเด้อพี่น้อง
พร้อมลายเซ็นนะเสื้ออุ๋งอิ๋งมาใหม่
อืม ฟังขนาด
ไปเบิดแล้ว
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
เป็นยังจะเป็นลม
XL สีอะไร
โอ้ยบ่เคยเด้อ อย่าเด้อ
ลูกสาวก็ เซ็นบึบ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 นะครับ
เอาม่วงเหรอครับพ่อ เอาม่วงเหรอครับหรือว่าแดง กล่องมันบ่ได้เนี่ยเห็นไหมตอนแดงไม่ได้ไม่ได้อันนี้ไม่ได้นะ
เซ็นน้ำกับท่านพี่น้องเอ้ย ปังขนาด
พวกนั้นออกมา
ต้องให้
ไม่ถามอีก
แสดงสด เรื่องหัวบอก
กินยังไม่หน่อย
ผู้ใดสูบยาเนาะ
ก็ของยาที่บอก
ใส่ผมมีเด้อบ่ได้สูบเด้อ ไม่หน่อยไม่หน่อยไลน์นี่ ซีบ่ต่อเตยว่าซี
สี่ร้อย
แมนแมน
เออ
สี่ร้อย
นี่เด้อ
คือหา
ครับ เฮงเฮงเฮงมาดิ มาแล้วพี่หมอนมาแล้ว อย่าของสายไฟเด้ออย่าของสายไฟเด้อพี่หมอน ของสายไฟซะเนาะ
เอาตัวล็อกหาย
เอาพูละบนเอาเอาพูละบนหน่อยโตเด้อ
เอาเดี๋ยวเราอ่อน
ยังว่า บ่ว่าบ่ได้เด้อจังเสีย แค่ดนตรีลอยๆมากับแดงแป๊ดเลยเด้อ อืม ลืมข่าว ลืมฟังเพลง ลืมลืมลืมคือพ่อเรื่องเพลงเลย
ก๋วยเตี๋ยวนะจ้าก๋วยเตี๋ยวนะจ้า
เออ ก็เดี๋ยวผู้ใดหิวกับก๋วยเตี๋ยวน้ำเด้อจ้า เออผู้ใดหิวกับก๋วยเตี๋ยวนะครับ ผู้ใดผู้
เราก็บังหน้าร้านเพื่อนเนาะ
ผู้ ผู้ใด ผู้ใดอยากกินอย่างก็ลองหาย่างเบิ้งครับมีหลากหลายครับแนวกินนี่ครับร้านก๋วยเตี๋ยว อยู่นี่ก็มีนะครับสูตรสมุนไพรเจ้าเก่า แห่งวัดตะโกนะครับพี่น้อง ต้มไส้เนื้อหมูน้ำตกนะครับ ก็ ว้าวนะครับ ตาหักตาหักไล่นี่ก็ตาหักตาหัก คนขายก็ตาหัก ยี่ได้เสือแห้งตาหัก
งั้นเลยเหรอ
อืม คักอีหลี อย่างละอ่าเออโชว์เสื้อนำโชว์เสื้อนำ
เรียบร้อยค่ะ
อ๋อมันมันปังปัง ขนาด ลูกสาว นี่ครับบรรยากาศ พอเสือมากับปึ๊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 บเลยนะครับพี่น้องโอ้เอาผู้ละสามผู้ละ สี่ผู้ละสองนะครับเสือ โอ้เซ็นน้ำแทบบ่ทันพุ่นเด้ อ่ามีสีฟ้าสีส้มโอ้สีส้มก็งามเด้
เมื่อยละ
นะ สีส้มก็งาม
มันทายไม่หน่อยยังได้ก็คือเก่าเลย แต่เบิ่งเพิ่นเพิ่นว่าแต่ข่อยเบิ่ง
โอ้เจ้าไปว่า ไม่หน่อยแล้วจอยลงดิ
แต่ข่อยทายบ่ได้จังซี่
ข่อยทายข่อยเบิ้งไม่หน่อยแล้วจอยลงเด้
จริงบ่
เบิ่งดิล่ะอ่ะแม่หน่อย กล้องข่อยมันเป็นหยังบ่เบิ่ง
นั่งน้ำมันเมื่อย
ลบถิ่มเลย
เบิ่ง
โอ้ย ไปซื้อโทรศัพท์ไหมเดี๋ยวข่อยว่า
คือโทรศัพท์ไม่เลย
<laughs> โทรศัพท์บ่ดี
ทายบ่ได้จักเทื่อ คนอื่นเขาก็ทายได้จังเด้
อ่า อ๋อ เออใครเนี่ยบ้านนี้
หอมก๋วยเตี๋ยวก๋วยเตี๋ยว
ก๋วยเตี๋ยว
ก๋วยเตี๋ยว ก๋วยเตี๋ยวก๋วยเตี๋ยวจ้า
ฉันเป็นคนไทยห้องกระเต๋วกระเต๋ว
พ่อไพโรจน์ วันนี้จะมาดูใคร
เออ นี่ มีมีคน จะฟ้องอยู่จะฟ้องจะฟ้องแม่ยุ้ยวันนี้จะฟ้องแม่ยุ้ย <laughs> นี่ไงยืนอยู่ข้างหลังนี่ไง เออ เอฟ ซี บอกว่าเดี๋ยวจะฟ้องแม่ยุ้ยวันนี้ เออสาวเอ็มร้อยดูนะ <laughs> ได้เรื่องแล้ว เออ พ่อไพโรจน์ตอนที่รออีหล่าอยู่ข้างหน้า
ยังไง
โอ้ตาไวมาก โอ้คนอื่นยังไม่เห็นเลยพ่อไพโรจน์เห็นก่อนน่ะ
ที่นี่วันแรกเลย
เจ้าอุ๋งอิ๋งครับพร้อมลายเซ็น
รอบที่แล้ว
<laughs> เออ เสียงชัดเจน ผู้ใดยังไม่ได้เสือมาเด้อจ้า
เสียงก็เสียงแท้โตเป็นๆครับ
อืม เสื้อ เสื้อลูกสาวล็อตนี้งามครับ ด้านหลังนะครับ โอ้ ชัดเจน นี่ครับ อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง ออกมา ด้านหลังนะครับ อันนี้ด้านหลัง ด้านหน้าก็นี่ครับ เสื้อพ่อจ้า
เสื้อพร้อมลายเซ็นครับเสื้อตัวใหม่ครับ
มานะครับ
สูงอีกครับ
เสื้อน้องอุ๋งอิ๋งนะครับ
เสื้อมาใหม่วันนี้มาใหม่แล้ว
ลายใหม่แล้วก็ได้ลายเซ็นพร้อมเลยครับ
สีม่วงมาใหม่วันแรกมาลงขายที่นี่วันแรกเลย
จากแล้วลูก
พร้อมพร้อมลายเซ็นเลยเสื้อก็ให้เสื้อลูกสาวเซ็นให้เลย
ไม่น้อยสวัสดีครับ มาสื่อเสือนะมาสื่อเสือไม่
<laughs> นำมาซื้อเสือ ตามมาซื้อเสือ
มีไอ้นี่มา สวยเป็นสีเขียวนี่ครับลำโพงเนี่ย ครับเรื่องของร้านเนี่ย
คักขนาดนะครับเป็น เมียก็พอเพิ่นก็ตามมาซื้อเสือลูกสาว
เมื่อตำแหน่ง L L ทั้ง M นะที่ผมดูน้องขายเสื้อแล้วฟังเพลงกันเพลิน
<laughs> เสือด้วยจ้าเสือด้วย
ตั้งเจ้า L ก็แล้วพอดี M มาฮัดฮัดเลย
เออ เอาละครับพี่น้องสำหรับที่นี้ฝากไว้สำนีเด้อครับพี่น้อง ขอบคุณทุกการติดตามรับชมนะครับฝากติดตามรับชมคลิปต่อไปนะครับพี่น้อง ฝากไว้สำนีครับสำหรับที่นี้สวัสดีครับ <laughs> เสื้อมาแล้วจ้าเสียงเจ้าเจ้าเลย เออ
เพื่อนๆพี่ๆพ่อแม่แม่ FC หนึ่งพันเจ็ดร้อยหกสิบท่านในนี้สนใจไหมครับ
เออ